หุ่นขี้ผึ้งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เส้นพระเกศาที่ทำจากเส้นพระเกศาจริงของพระองค์ได้แปรสภาพเป็นพระธาตุแล้ว ขอน้อมกราบแทบฝ่าพระบาท หลวงพ่อเยือนขันติพโลได้กราบขออนุญาตสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อน้อมระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณสังวร อดีตสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไป จึงน้อมกราบขออนุญาตจัดสร้างรูปหล่อเท่าพระองค์จริงจำนวน 3 องค์ องค์ที่ 1 ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครั้งเมื่อยังทรงพักรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลศิริราช องค์ที่ 2 น้อมถวายด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าณวัดบวรนิเวศวิหาร องค์ที่ 3 มอบให้โรงพยาบาลรามคำแหงห้องรู้ธรรมเพื่อให้ประชาชน หมอ พยาบาลได้กราบเคารพสักการะบูชา โดยการจัดสร้างรูปหล่อเท่าพระองค์จริงดังกล่าว หลวงพ่อเยือนท่านได้กำกับทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดพร้อมให้นำพระเกศาจริง ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชท่านได้ปลงไว้ และมอบให้แก่คุณหมอ เรือเอกชุมพรดำรงสุภสุนทร เก็บรักษาไว้ และได้นำมาน้อมกราบถวายหลวงพ่อเยือนขันติพโลพิจารณาแล้ว พระเกศาดังกล่าวว่าเป็นมงคลอันยิ่ง จึงให้ช่างนำพระเกศาจริงไปดำเนินการบรรจุในรูปหล่อเท่าพระองค์จริงดังกล่าว ด้วยการปักทีละเส้นทีละเส้นจนครบ ภายหลังนำมาถวายแล้วจึงพบว่าเส้นพระเกศาดังกล่าวใสเป็นแท่งผลึกแก้วผลึกระยิบระยับเมื่อต้องแสง โยมจึงสังเกตพร้อมประหลาดใจเมื่อได้ทราบว่าเส้นเกศาของพระองค์ท่านได้แปรเป็นพระธาตุเสียแล้ว ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ